สวัสดีค่ะ สจเองค่ะ วันนี้สจจะพามาตัดพริกหยวกเนาะค่ะ ไปประกอบอาหาร ให้เดาว่าสจจะทำอะไร วันนี้สจจะผัดตับไก่ใส่พริกหยวก เพราะว่าสจเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่ ไม่ค่อยกินเนื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้ธาตุเหล็กมันก็ต่ำมาก ทีนี้สจก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ไป search ในไอ้นี่ดูเนาะ ทางอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าถ้ากินตับหมูตับไก่อะไรประมาณเนี้ย เขาบอกว่ามีธาตุเหล็กเยอะ ทีนี้สจก็จะจัดการเลยค่ะ สจชอบอยู่แล้วค่ะ ตับ ตับไก่ ตับหมู ตับ ได้แค่นี้แหละค่ะ ตับหมู ตับไก่ อย่างอื่นไม่เคยกิน โอเคเนาะ มาเราก็มาจัดการเก็บกันเลยทีเดียว สจก็มีอุปกรณ์มาแล้ว เห็นไหม โอเค เราไปเก็บกัน เดี๋ยวขอจับให้มันถนัดถนัดก่อน เห็นไหม เนี่ย เฮ้ย ลูกงามๆทั้งนั้นเลย สจจะขอตัดตรงนี้ก่อน โอ้ เดี๋ยวมาดูดิ ลูกใหญ่ไหม อุ๊ปส์ ขอบังก่อน ร่วง นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย กล้องสจก็ไม่ work เท่าไหร่เลย อืม หนึ่งลูกผ่านไป ค่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะ มันจะ ค่ะ ลูกที่สอง ลูกใหญ่จริงๆนะคะ ลูกใหญ่มาก เรามาดูลูกที่สามกันว่ามันจะเป็นยังไง ไหนหล่นไปทางไหนละ อุ๊ปส์ มันเป็นอะไร ลอยอะไรมากินเนี่ย น่าจะเป็นหนู หนู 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเจอสอจอหนูนี่ เนี่ยดูดิมันมายังไงอู้นู่นหล่นไปแล้วลูกนึงนู่นเห็นไหมเลยเขากิน เห็นไหมอ่ะนู่น รอยหนูหรือรอยนก สจก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นหนู เสียดายจังเลย ไม่เป็นไร แต่ตรงนี้อีก นี่ค่ะ เอาลูกแดงไปผสม พริกหยวกนี่เผ็ดเด้อ เผ็ดนะ อย่าว่าไม่เผ็ดเด้อ เพราะว่าสจได้พันแล้วค่ะ เก็บประกอบอาหารอย่างเดียวเลยตอนนี้ น่าจะพอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วมั้ง สองสี่ห้า อยู่ในตู้เย็นอีก พอละสจว่าพอละ ห้าลูก จะให้ดูว่าลูกมันใหญ่ขนาดไหน ลูกใหญ่มาก เดี๋ยว วัดให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหม ลูกใหญ่จริงๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> เอ้ย แจ่ม ไหนๆก็มาแล้ว แวบดูนี่หน่อย แวบดูหน่อย แวบดูหน่อย เป็นไงมั่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็ยาวสจปลูกอะไรขึ้นได้แต่ยาวๆฮะ เด้อดูเด้อ เด้อ โอ้ยมดกระหลายสจจะ ใส่แขนให้ดู เห็นไหมนั่น มาถึงนี่เลยนะเนี่ย มาถึงรักแร้สจเลยนะเนี่ย โอ้ยหมดเยอะ อุ้ย ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะค่ะ โอเคค่ะ สจขออนุญาตทำกับข้าวกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ